บ้านสวนมั่งมีแคมปิ้งรัชโลธร อี พี สาม เริ่มด้วยการถมที่จ้า ตอนนี้เรายังไม่มีถนน เราก็เลยจ้างเขามาถมที่เพิ่มให้ เพื่อให้เราให้เราได้มีถนนทางเข้าออก และแล้วถนนสำหรับรถวิ่งก็จะเริ่มมาแล้วจ้า เริ่มเห็นแววถนนแล้วใช่ไหมล่ะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
แล้วเราก็มีทางเข้าออกอีกหนึ่งทางจ้า มาดูทางลงใหม่ที่เราเพิ่งทำกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ว้าว ลงสะดวกมากขึ้นเลยจ้า ทางเข้าออกใหม่ของเรา ดีดีวีวีวู
แล้วถนนใหม่เรา
ที่เห็นสองข้างทาง เขาเพิ่งจะเผาหญ้านะคะ เพื่อเคลียร์พื้นที่สองข้าง ในการที่จะทำการเพาะปลูกต่อไปจ้าด้านหน้านี้ก็คือห้องน้ำสำเร็จรูปที่เราซื้อมาตอน อี พี สองจ้า
นี่นะคะ หลังจากที่เราให้เขาถมแล้วก็ไถถนน ฝั่งนู้นเราก็จะมีทางลงและ <coughs> อันนี้ก็
โอเคอยู่
เผาหญ้าเรียบร้อย นี่อันนี้ทางออกอีกทางหนึ่งดูลักษณะของดิน
เฮ้ยดินร่วนอ่ะ ไม่เหนียวไม่ใช่ดินเหนียว
เออ
ดินร่วนปนทรายแบบเนี้ยกล้วยเลยอ่ะกล้วยชอบ
อืมนี่นะคะ วันนี้เรามาสำรวจอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่คือถนนตรงกลาง แบ่งเป็นสองฝั่ง เดี๋ยวบ้านน็อกดาวน์ตู้คอนเทนเนอร์จะอยู่ตรงนี้ น็อกดาวน์อยู่ตรงนี้ ตู้คอนเทนเนอร์จะอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ นี่ก็มาโรยถั่ว โรยถั่วโรยอะไรไว้ก่อน มาปรับดิน แล้วเดี๋ยวก็จะมาตัดต้นกระถินที่อยู่ตรงโน้น ตรงบริเวณนี้ นี่นะคะ ค่อยๆเล็ม ต้นกระถิน ริมรั้ว เล็มไปเรื่อยๆ ให้มันโล่งนะคะ ทางเข้าที่เราปรับกันใหม่ ก็ กำลังไล่ ตัดต้นกระถินตรงนี้ ที่รกๆออก นี่เลย เพื่อให้ทางเข้าโล่งนะ นี่ ทางเข้าตรงนี้ก็จะโล่งหน่อย ก็คือมุมถ้ามอง ขึ้นไปนะคะ รถก็จะสามารถขึ้น ตรงนู้น เพื่อไปสู่ถนน ได้เลย ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นนะคะ เป็นพื้นที่ของ อ่างเก็บน้ำ รัชโลธรนะคะ ที่เราอยู่นี้เป็น หัวเขื่อน จากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ ต้นกระถินริมรั้ว เริ่มหาย เริ่มเห็นพื้นที่มากขึ้น ก็ จะ รั้วนี้เลยนะคะ ไปถึงรั้วปูนตรงนั้น พื้นที่ ที่เราถม ปรับ พื้นไว้ เดี๋ยวกระถินอีกหน่อยนึง ก็จะโล่งละ อันนี้ก็คือให้เขาไถดินปรับสภาพ เดี๋ยวจะเอาน็อกดาวน์มาลง
ระวังระวัง เขาทำอยู่มาจ้วงทำไม
นะคะ กิจกรรม วันหยุด กิจกรรมวันหยุด เครื่องมือนี้ดีมาก อันนี้เป็นตัว เลื่อยไฟฟ้า
แม่หัวหัว
ประกอบการวันนี้โล่งเหลือต้นเดียว เดี๋ยวเรามาดูทางมุมนี้นะคะ จากถนน แล้วก็มองเข้ามา โล่งมาก
ก็ไม่ยอมเอาเก้าอี้มา
ทางลง ฝั่งนี้ ต้นกระถิน ตัดโล่งเรียบร้อยหมดแล้ว ได้เห็นพื้นที่มากขึ้น นี่นะคะ มุมจากฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่ของเราก็จะเริ่มจากรั้วฝั่งนี้นะคะ ไปยันรั้วปูนข้างหน้านู้น นี่รั้วปูนตรงนี้นะคะ นี่ นี่เราวันนี้เราได้ทำการตัดต้นกระถิน ตรงนี้ โล่งไปแล้ว เรียบร้อย นี่นะคะ การปัก พื้นที่ไว้นะคะ ว่าจะถมดินเพื่อเอาน็อกดาวน์มาลง กำลังวัดกันอยู่ ว่าต้องระยะประมาณไหน เสร็จแล้วเราก็จะปักหมุด ว่าอันนี้ก็คือเกณฑ์ที่เราจะให้เขาถมดิน ลงไปเพื่อที่จะ คือความ ที่ประเมินไว้ว่าจะถมก็คือจะให้มันสูงเท่ากับ ตรง ถนนรั้ว ถนนทางนู้น เราก็เลยต้อง ถมกัน
โอ้แป๊บ
เพิ่ม
เฮ้ยแต่ว่าเราจะมีลานกางเต็นท์ไม่ใช่เหรอ
<coughs> แล้วค่อย
อันนี้พอด
แล้วก็เอาน็อกดาวน์
ีพอดีบ้าน ใช่ไหม
<coughs> ทำการ ผูกเชือกปักเสาไว้นะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ ในการที่ อันนี้เป็น ปักหมุดสำหรับน็อกดาวน์นะคะ นี่ สำหรับบ้าน อ่ะอันนี้ไม่ใช่ต้องน็อกดาวน์นี่เป็นพื้นที่ปักหมุดสำหรับตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ที่จะเอามาลง
ตรงนี้หกเมตร
นะคะวิธีการวัด วัดระยะเพื่อจะให้เขามาถมดิน
แต่ว่า
จุดระยะสำหรับการตั้งตู้คอนเทนเนอร์
เนี่ย เฮ้ย ทำไม
วันนี้นะคะมาอัปเดต ที่เราถมเพิ่มตรงนี้นะคะ ส่วนนี้ก็คือ จะไว้บ้านน็อกดาวน์ส่วนอันจะวางตู้คอนเทนเนอร์นะคะ อ่า นี่ฝั่งนี้ก็ วันนั้นมาโรยถั่วไว้ ก็หลังจากที่เราโรยถั่ว ตอนนี้ ต้นถั่ว ขึ้นแล้ว เพราะว่าเจอฝน ตกจังหวะฝนตกพอดี
และนี่คือแบบ ทรี ดี ที่เราแพลนไว้ในอนาคตว่าจะเป็นประมาณนี้
นี่นะคะ มาดามกำลังขุดดิน ปลูกต้นมะพร้าวอยู่นะคะ นี่เลย ต้นมะพร้าว ขุดดินปลูกต้นมะพร้าว บายมาดามลินนะคะ นี่ ทิวต้นมะพร้าวเรา จะจัดเป็นคู่คู่
โอ้ยรากเยอะจังเลยนี้ ก็ต้อง รากเยอะ โอ้ยดินดีจังเลยว่ะ ดินโคตรดีเลย ต้องลง มาแล้วสามหลุม
นี่ก็ใส่ต้นมะพร้าวเข้าไป
โอ้ยลาก ต้องหน่อย ไม่มีจอบมาไม่มีจอบมาแต่ง แล้วต้อง เสียมไอ้นู้นอันเออเนี่ยมันก็มันต้องมีเสียมมาแต่งไว้ก่อนเพราะว่า แอบสองเนี่ยแอบสอง แอบสอง อ้อมบอกกูอยู่คนเดียวมาตั้งนานแล้ว แฟนแฟน
นี่นะคะ
แป๊บเดี๋ยวก็ตัดออกตัดแล้วมันจะแล้วมาแตกใหม่แล้วมันจะไปเร็ว
สองสาว หาปลูกต้นมะพร้าวนะคะ
รากมัน
แรกเก่ารากเก่าถ้าไว้แบบนี้มันพับ
มันจะพับไง
อืมมันจะพับ โอ้ยเดินผ่านได้อีก
เนี่ยตรงเนี้ย ใคร ใครพูดอะไรที่ไหน
นี่นะคะ มาวันนี้ วันนี้อากาศแจ่มใสมาก แก่สองสาวกำลังปลูกต้นมะพร้าวอยู่
สองสาวน้อย
สองสาว
สาวเหลือน้อย
และอันนี้ก็คือ นี่ทิวที่เราจะปลูกต้นมะพร้าวนะคะ แบบนี้ และอันนี้ก็คือต้นถั่วเขียวที่เรามาโรยกันไว้ สูงขนาดนี้ละ
ถั่วไง
ถั่วเขียว เอาไว้เป็นปุ๋ย คลุมดินด้วยเป็นปุ๋ยด้วย นี่
ไม่มีตะไคร้นะตะไคร้ตัดรากมันปั๊บปั๊บ เหนียวไง รากยาวเกินก็ตัดทิ้งมันไป ไม่งั้นไปพันพับอยู่ข้างล่างอ่ะ หันต้นให้สวย หันใบให้สวย ทรงต้นมันอ่ะ อ้าวถ้าตะเฮงหายไปไหน แม่ไม่มีมีดไง
กำลังปลูกนะครับกำลังปลูกครับ
ถ้าถ้ามีมีดแม่แม่ผ่าไปแล้วแม่ไม่มีมีด
กำลังปลูกนะครับ
สงสัยจะโทรศัพท์ซื้อ
ครับกบแล้วครับหนึ่งหนึ่งต้นนะครับ
สงสัยจะโทรศัพท์ซื้อหวย
หนึ่งต้นนะครับ <laughs> หนึ่งต้นครับเสร็จไปแล้วหนึ่งต้นนะครับ
เราขุดหลุมไว้ให้อ่ะ
ต้นที่สองนะครับ กำลังปลูกต้นที่สองนะครับ
มันไปคุยเขาแล้ว หายไปเลย
แป๊บเดียว ห้าต้นหนึ่งแถวเสร็จไปแล้วครับ
แกไม่ได้ตัดหรอก ตรงนี้ไม่ได้
นะฝั่งนี้อีกห้าต้นนะครับ
มีตรงนี้กลางนี้อีกเหรอ ก็ขุดให้แถวเดียวกูเหนื่อยแล้ว มึงขุดไว้แค่หลุม ก็บอกให้ที่เขาเมื่อกี้ไม่ อั้นฉี่นะร่มทางนู้น ใบออกก็คือทางนู้น
นะคะ ผลประกอบการวันนี้นะคะ ปลูกต้นมะพร้าวได้สิบต้นนะจ๊ะ เรียบร้อย ส่วนตรงโน้น ก็ มาร์กจุด ไว้สำหรับเทปูนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน จุดนี้นะคะ มาร์กไว้สำหรับเทปูน เพื่อที่จะเป็นห้องน้ำ
เดี๋ยวต้องเทปูนไงวันที่
แล้วก็
เทรลเลอร์เข้า
บริเวณนี้ เทปูนเพื่อวางตู้คอนเทนเนอร์ นี่ห้องน้ำ นี่จะย้ายมาตรงนี้ ส่วนตรงโน้น เดี๋ยวต้องถมเพิ่ม ความสูงยังไม่ได้ แล้วก็เทปูนสำหรับทำบ้านน็อกดาวน์นะคะ นี่ ทิวมะพร้าวเรา
ตู้กันกับรถนอนน่ะ
ที่เรามาปลูก
ของใหญ่หรอก
มาดูกัน นี่นะคะ
เออนี่เขาข้างๆเราก็โล่งหมดเลยนะเนี่ย
ใช่
เหลือแต่มะม่วงแล้วเว้ยฮะ ไถกันตามๆกันเลยเว้ย
ถนนทางขึ้นนะครับ
ลำบากตัดต้นไม้
ชืบชืบชืบ อ่า
มุ่งหน้าทางใต้
สบาย